นี่ <laughs> คือสายน้ำที่ชุ่มฉ่ำนะคะ สวัสดีค่ะเมวิการในหน้าบ้านๆมารายงานตัวแล้วนะคะ วันนี้มากับสายน้ำแบบนี้เลย นี่คือน้ำจากลำตะคองค่ะ เมวิกาอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ กับที่ดินติดน้ำสวยมากๆแปลงนี้นะคะ ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเล 375 เมตรค่ะ สายน้ำที่ชุ่มฉ่ำแล้วก็ อ้อมยาวเลยนะคะ แปลงนี้ติดน้ำ เยอะมากๆ นี่คือลำตะคองนะคะ เขาติดน้ำสองเส้นค่ะ มีลำตะคองแล้วก็ติดลำรางเล็กอีก ใครที่อยากได้ที่ดินที่ว่าติดน้ำแบบว่าช่ำๆเยอะๆแปลงนี้เลยนะคะ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาด้วยนะคะ นี่ ไอ้ตรงกลางนี้เขาเรียกสันดอนใช่ไหมที่น้ำมันพัดดินขึ้นมาก็กลายเป็นสันดอนขึ้นมานี่ค่ะ ก็เลยทำให้น้ำแยกเป็นสองเส้นก็เก๋ดี <laughs> หรือเราอยากจะเอาตรงนี้ออกก็ได้นะคะ ก็ปรับแต่งเอาค่ะ ที่ดินของเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่กินเปล่า ตรงนี้จะเป็นที่กินเปล่า นี่ ของเราก็จะขึ้นไปตรงโน้น นี่ค่ะเขาจะมีแยกตรงนี้ นั่นคือลำตะคองนะคะ นั่นคือลำตะคอง ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นลำราง ย่อยเข้ามาอีก เพราะว่า จะมีเกาะกลางที่เป็นดินตรงนั้น ก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นเกาะ <laughs> นี่ อันนี้จะติด เขาเรียกอะไรนะ คลองเล็กนะคะ ติดลำรางติดคลองเล็กค่ะ ที่ดินของเราก็จะอยู่ข้างในค่ะ ส่วนผลไม้เพียบนะคะ ชมพู่ทุเรียนลิ้นจี่ลำไยมะม่วง โอ้โห เยอะๆ แล้วก็เป็นสวนที่ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ 10 กว่าปีแล้วค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย เย็นชุ่มฉ่ำ ที่ดินจะอยู่ตรงนั้นนะคะ จุดที่เมย์ยืนนี้ก็เป็น ที่กินเปล่า แล้วก็ข้างหน้านั้นตรงมุมนั้นก็จะมีเป็นลำรางด้วยนะคะขนาบซ้ายขวาเลย แล้วก็จะเป็นที่นครอีกแปลงนี้แถมที่นครให้เกือบ9ไร่นะคะแถมฟรีๆเลยให้เกือบ9ไร่ค่ะ ส่วนเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงของเขาเนี่ยเนื้อที่อยู่ที่32ไร่เศษๆนะคะ ด้านหน้าจะติดถนนธนรัชต์ค่ะด้านหลังติดลำตะคองแล้วก็ติดลำรางแบบนี้ภายในพื้นที่ก็จะเป็นสวนผลไม้แล้วก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ เขาจะอยู่ใกล้กับแยกกุดค้าค่ะก็ไม่ห่างจากด่านเขาใหญ่มากน่าจะประมาณ 2-3 กิโลนะคะที่ห่างจากด่านเขาใหญ่ ส่วนด้านท้ายที่ติดน้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นสวนผลไม้ค่ะนี่ก็จะร่มรื่นแบบนี้เลย นี่นะคะตรงนี้จะเป็นส่วนของโฉนดค่ะ32ไร่เศษนะคะ ส่วนที่นครที่แถมนะคะก็จะมี ด้านหน้าที่ว่าติดถนนธนรัชต์นะคะด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาคือเขาจะมีเป็นจุดๆเป็นมุมๆของเขานั่นแหละอันนี้คือแถมให้นะคะ เฉพาะที่ เนื้อที่นครที่แถมก็คือ8ไร่3งาน8ตารางวาค่ะเยอะนะ เยอะเหมือนกัน นี่ จะพาดูได้ยินเสียงเพลงไหมนั่นบ่งบอกถึงว่ามีลูกค้ามีแขกมาพักมาใช้บริการนะคะไม่ใช่รีสอร์ทที่ไม่มีลูกค้านะที่นี่มีลูกค้าค่ะ คุณก็ซื้อดำเนินธุรกิจต่อนะคะรีโนเวทต่อหรือว่าจะทำเป็นบ้านสวนส่วนตัวก็ได้ใช่ไหม เก็บข้างหลังไว้เนี่ยที่เป็นสวนผลไม้นะคะด้านหน้าก็แบ่งให้เป็น เชิงพาณิชย์นะคะเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมอะไรก็ว่ากันไปค่ะ ร่มรื่นค่ะแล้วก็ถ้ามองจากภาพถ่ายมุมสูงก็จะเห็นว่าวิวภูเขาเขาก็360องศาเลย ภายในสวนนี้ร่มรื่นแล้วก็สะอาดนะคะมีผลไม้หลากหลายค่ะ แล้วก็ดกด้วย <laughs> ทุเรียนนี่ต้นใหญ่อันนี้ต้นอะไรนะ ต้นอะไรต้นนี้กำลังออกดอกเลย น่าจะเป็นมะยงชิดนะคะ มะยงชิด นี่ค่ะถ้าเรามองไปที่ท้ายแปลงก็จะเห็นภูเขาเป็นฉากหลังอยู่นะคะ หนูนต้นทุเรียนโอ้ที่นี่มังคุดใบนี่มันผลับเชียว ใบเขางามมากเลยค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ 32 ไร่เศษๆค่ะนะคะเปิดราคามาที่ไร่ละ 12 ล้านก็ถือว่าถูก <laughs> เพราะว่าติดกันหรือใกล้เคียงเนี่ยเขาขึ้นไปไร่ละ 20 ล้านแล้วนะคะ ติดถนนธนะรัชต์ที่สำคัญด้านหลังติดลำตะคองนะคะแล้วก็ติดคลองย่อยด้วยมีสวนผลไม้ด้วย ถือว่าคุ้ม แล้วก็ถือว่าราคาดีใช้ได้เลย ไร่ละ 12 ล้านอันนี้ยังไม่พอราคาพิเศษยังไม่พอคุณสมบัติพร้อมยังไม่พอยังแถมที่นครให้อีก8ไร่3งาน8ตารางวาหาได้ที่ไหนนะคะ ถามว่าเป็นยอดเงินที่ ประมาณ384ล้านประมาณนั้นนะที่เมย์ลองคิดดูแต่ว่าถ้าเราเอามาหารเป็นตัวเลขจำนวนไร่ที่เราได้เนี่ย ถูกนะแล้วก็ติดน้ำด้วยเพราะว่าแถวลำตะคองที่ติดน้ำเนี่ยราคาเขาก็สตาร์ทไปที่ไร่ละ6ล้าน5ล้าน6ล้านแล้วนะคะเฉพาะที่เปล่านะแต่อันนี้เขาติดถนนธนะรัชต์อีกบางแปลงที่ติดถนนธนะรัชต์เนี่ยก็18ล้าน20ล้านนะด้านหลังไม่ได้ติดน้ำเหมือนเราด้วยนะแต่แปลงนี้พร้อมเลยนะคะ32ไร่เศษบวกนคฟรี8ไร่3งาน8ตารางวาค่ะ ไร่ละ12ล้านจัดเลย <laughs> จัดเลยจัดเลยนะ สนใจนะคะนัดดูสถานที่จริงนะล่วงหน้าได้ค่ะ 1-2 วัน เดี๋ยวเมวิกาพาดูค่ะ นี่ 099-492-9197 นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ยินดีให้บริการค่ะนายหน้าบ้านๆไม่บวกไม่เทินไม่ขายเกินราคานะคะ ราคาจะมาจากเจ้าของโดยตรงเพราะฉะนั้นคนซื้อคนขาย สามารถพูดคุยแล้วก็ต่อรองราคากันได้เองนะไม่ต้องกังวลเรื่องราคาค่ะเขาบอกมาเท่าไหร่เมย์ก็ขายเท่านั้นแหละ ยินดีให้บริการทั่วประเทศนะคะใครอยากซื้ออยากขายบ้านและที่ดินค่ะโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ถ้าเป็นเขตเขาใหญ่เมย์ก็รับเป็นนายหน้าให้เนาะส่วนนอกเขตก็ว่ากันไปกรณีจ้างรีวิวเป็นเคสเคสไปนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคำแนะนำค่ะยินดีรับฟังทุกข้อความนะคะ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ